กองทัพบกยุคใหม่ พลิกโฉมรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมครับ เก้าสิบ วินาทีจากนี้ห้ามกระพริบตา นี่คือการประกาศครั้งสำคัญ กองทัพบกยุคใหม่ มุ่งมั่นพัฒนา พร้อมรบทุกมิติ เพื่อความมั่นคงของชาติ นี่ไม่ใช่แค่สโลแกน แต่มันคือนโยบายการปฏิบัติงานกองทัพบก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มเติม ที่จะมาเขย่าวงการทหาร อะไรคือไฮไลท์ สรุปมาให้แล้ว กองทัพบกสั่งลุย หก ด้าน ยี่สิบสาม ประเด็นสำคัญ หนึ่ง ด้านกำลังพล ไม่ใช่แค่ความประพฤติและวินัย แต่ต้องเน้นการใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ และที่ฮือฮาคือ อัปเกรดร้านค้าสวัสดิการ พี เอ็กซ์ ให้ปังเท่าเอกชน ได้ยินไม่ผิดครับ สอง ด้านยุทธการ นี่คือหัวใจ เตรียมเสริมเขี้ยวเล็บด้วยหน่วยรบสุดล้ำ เช่น หน่วยรบยานเกราะเบา หน่วยต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ Anti-Drone และ อี เอ็ม เอส โอ พร้อมกับปรับอัตรากำลังและยุทโธปกรณ์ให้เข้ากับยุคเทคโนโลยี โดยเฉพาะหน่วยที่อยู่ชายแดนจะได้รับของเล่นใหม่ก่อนใคร สาม ด้านส่งกำลังบำรุง เน้นย้ำ ผลิตภายในประเทศ และใช้แนวทาง DefenseOffset Policy นั่นหมายถึงเราจะพึ่งพาตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญ เอา เอ ไอ เอาดิจิทัลมาใช้กับระบบราชการ เพิ่มความโปร่งใสและประสิทธิภาพ นอกจากนี้กองทัพยังไม่ลืมภารกิจหลัก ห้า ประการที่ต้องยึดไว้คือพิทักษ์สถาบัน นำทัพสู่ความทันสมัย ฝึกให้พร้อมรับภัยคุกคาม พร้อมรับทุกวิกฤตภัย และที่สำคัญที่สุดคือ เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพล คุณผู้ชมครับ นี่คือการปรับตัวครั้งใหญ่ของกองทัพบกไทย เพื่อให้แข็งแกร่ง และเท่าทันภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง สรุปสั้นๆ กองทัพบกปี หกเก้า ไฮเทคขึ้น โปร่งใสขึ้น และพร้อมรบในทุกมิติ คุณคิดเห็นอย่างไรกับการปรับใหญ่ครั้งนี้ กองทัพบกยุคใหม่ในสายตาคุณเป็นแบบไหน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News ไว้ด้วยนะครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ